สมิงร้ายผาเยตอง ตอนที่ 21 มิอาจครอบครอง พรานมะอูตรวจร่างกายของหมอกโม นางมีแผลจากการโดนกัดและข่วน บริเวณหลังและหน้าอก เสียเลือดมาก นางอ่อนเพลียหมดสติ เมื่อดูเวลา ปันซอจึงชวนพรานมะอู เดินทางกลับ ด้วยอีกไม่กี่นาทีก็จะรุ่งเช้าแล้ว เขาหันไปทางนอวา หญิงสาวพยักหน้าเบาๆ หล่อนกุมมือหมอกโมไม่ห่าง ดวงตาเหม่อลอย จิตใจเคว้งคว้าง ทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น พรานมะอูและปันซอ ช่วยกันต่อแคร่ไม้ไผ่ลวกๆ เพื่อหามหมอกโมกลับหมู่บ้าน พวกเขาช่วยกันยกร่างอ่อนปวกเปียกขึ้นแคร่แล้วหามออกไป นอว่าเดินตามหลังปันซอ หนทางข้างหน้า ข้าคิดว่าคงไม่มีอันตรายใด เพราะเจ้าสมิงร้ายมันเพิ่งเตลิดออกไปเมื่อค่อนแจ้ง น่าจะปลอดภัยที่สุด ปันซอกล่าวขึ้น แต่ก็อย่าประมาท ข้าว่าพ่อบ้านเคมันกับมองเปรียวไตคงดักรออยู่ รีบกันเข้าเถอะ พรานมะอูเสนอ เมื่อลงจากถ้ำเลี้ยวเลาะตามทางด่านเล็กไม่นาน ก็พบกับพ่อบ้านเคมันและมองเปรียวไตกลบกองไฟอยู่ ทั้งสองเหลียวหน้ามองพร้อมกับประทับปืน แต่แล้วก็ลดลงเมื่อเห็นพรานมะอูกับปันซอ พ่อบ้านซักถามมาที่พรานมะอูเล็กน้อย แล้วเหลียวตาไปมองร่างหมดสติบนแคร่ พลางพยักหน้ากับมองเปลวไต่ แล้วนำเดินออกไป มองเปลวไต่เดินมาที่ปันซอ บอกว่าจะยกแทนเขา เขาจึงยกให้หามแทนสะบัดแขนทั้งสองข้างด้วยความเมื่อยขบ แล้วลงมาเดินคู่กับหนอวา เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ปันซอเอ่ยถาม เพลียบ้างเพราะอดนอน แต่ก็ยังพอมีแรงเดินกลับ ไม่เดือดร้อนให้เจ้าอุ้มอีกคนหรอก หนอวาตอบ ให้เก่งอย่างที่ปากว่าเถอะ หนทางอีกไกล เขาพูดพลางยิ้มมุมปาก โชคดีที่เราออกตามทัน ไม่เช่นนั้นสถานการณ์อาจจะต่างออกไป แล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ ข้าขอบใจเจ้านะที่ช่วยแม่ข้า และให้ข้าออกมากับเจ้าด้วย หนอวายิ้มน้อยๆส่งให้เขา ปั่นซอกระพริบตาปริบๆและยิ้มตอบ เจ้าเดินขึ้นหน้าเถอะ ข้าจะระวังหลังให้เอง เขาพูดพร้อมยกมือดันหลังหนอวาเล็กน้อย หล่อนจึงเร่งเท้าขึ้นหน้า มือถือหน้าไม้กระชับแน่น เร่งฝีเท้าเดินตาม เมื่อมาถึงหมู่บ้าน ร่างของหมอกโมถูกนำไปรักษา ณ บ้านหัวหน้าบ้าน มะเอเมียแม่หมอประจำหมู่บ้านผาเยตอง นางง่วนอยู่กับการรักษา หนอวานั่งข้างหมอกโมอยู่ไม่ห่าง แถมยังคอยเป็นลูกมือ สารวนช่วยหยิบจับให้มะเอเมีย แผลถูกรักษาและให้ยาตามตำรา มะเอเมียจึงเงยหน้าขึ้น แล้วอธิบายการรักษาและการให้ยาหลังนางฟื้น ข้าดีใจและเสียใจด้วยนะหนอว่า เคราะห์ที่แม่เจ้าเจอเนี่ย ใหญ่หลวงนัก ตอนนี้นางพ้นเคราะห์แล้ว จงดูแลนางอย่างที่ข้าบอกไว้ล่ะ ถ้ายาตัวไหนหมดก็มาขอข้าเพิ่มได้ จนกว่านางจะดีขึ้นเป็นปกติ มะเอเมียกล่าว ข้าขอขอบใจท่านมากเลยจ้ะ ข้าจะทำตามที่ท่านบอกทุกอย่าง ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง หนอวาตอบเสียงใส ถ้าเช่นนั้นเนี่ยข้าขอตัว มะเอเมียกล่าวลา หนอวาลุกขึ้นเดินไปส่งนางถึงชานบ้าน แล้วยืนนิ่งไปอึดใจ หล่อนเหลียวมองไปที่ร่างหมดสติ แล้วโล่งอกเล็กน้อย แม่จ๋า เดี๋ยวแม่ก็หายเป็นปกติ หนอวาคิด เจ้าก็ควรพักบ้างนะหนอวา เสียงเข้มพูดอยู่หลังหล่อน ข้าจะเฝ้านางจนกว่านางจะลืมตาขึ้นมา หนอวาตอบเสียงต่ำเบา แท้จริงแล้ว หล่อนก็อ่อนเพลียไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เจ้าเดินหนักตลอดคืนถึงเช้า ถ้าไม่พักบ้าง เจ้าจะล้มป่วยไปอีกคน เขาแย้งขึ้น หนอวาหันตัวไปเผชิญหน้ากับเขา แต่ขาดันอ่อนแรงเซไปเล็กน้อย ปันซอขยับประคองร่างบาง แล้วตาทั้งสองก็ประสานกัน หนอวารู้สึกหน้าแดงจึงผละออกจากเขา แล้วเดินห่างไปนั่งลงข้างๆแม่ของหล่อน ปันซอเคอะเขิน ยกมือเกาท้ายทอย แล้วเดินตามไปนั่งข้างๆหนอวา เจ้าหิวไหม เดี๋ยวข้าทำให้ หนอวาอดยิ้มไม่ได้ แล้วก็รีบแสดงหน้าเรียบเฉย พยักหน้าแทนคำตอบ อย่างน้อยเขาจะได้อยู่ห่างๆหล่อนสักพักหนึ่งก็ยังดี หล่อนเองไม่ได้นึกรังเกียจรังงอนอะไรเขาหรอก แต่ตอนนี้แม่สำคัญกับหล่อนมาก ไม่มีเวลามาคิดเรื่องอื่นใด ถ้าเช่นนั้นรอไม่นานเดี๋ยวข้ามา เขากล่าวเสร็จแล้วลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วเดินเข้าครัวไป ข้าวฟางต้มกับเนื้อหอมกรุ่นในถ้วยใบเล็ก ปั่นซอยกมาวางต่อหน้าหล่อน นอวากล่าวขอบใจแผ่วเบา แล้วเขาก็ผละออกไป หล่อนเมื่อมองควันที่ลอยกรุ่นอยู่เหนือถ้วยนั้นด้วยใจอันหนักอึ้ง สองมือเอื้อมไปหยิบถ้วยขึ้นมาประคองไว้ ไม่หิวเลยสักนิด หล่อนคิดแล้วลุกเดินไปอย่างร่างอันแน่นิ่งของหมอกโมทรุดลงนั่งข้างกาย น้ำตาเอ่อล้นอาบแก้มสองข้าง หล่อนกลืนรสขมที่อยู่ในคอ หล่อนหวนคิดภาพต่างๆความสุข ความทุกข์ ความสิ้นหวัง ที่ผ่านมา มันทำร้ายหล่อนขนาดไหน สมองประมวลภาพสลับซับซ้อนจนล้า หนอวาทอดกายนอนข้างแม่ของหล่อนด้วยร่างอันสั่นเทา หล่อนสะอื้นให้กับทุกสิ่งที่ได้เจอ ไม่อยากคิดว่าชีวิตเด็กสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ต้องมาเจอเรื่องราวโหดร้ายถึงเพียงนี้ ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง พ่อข้าเป็นปีศาจ และข้าคือลูกสาวปีศาจ คิดได้เช่นนี้ก็สั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ แม้ความอบอุ่นจากไหล่ของแม่ ก็มิอาจละลายความรู้สึกหนาวเยือก5 วันผ่านไป หมอกโมฟื้นจากอาการดีขึ้นเป็นลำดับ หนอวาอยู่เคียงข้างแม่ของหล่อนไม่ห่างไกล หล่อนแทบไม่ได้กินไม่ได้นอนเพราะบางเวลาอาการกำเริบจนเพ้อขึ้นมาก็มี หมอกโมมักละเมอ ยกไม้ยกมือขึ้นไปบนอากาศเหมือนผลักบางอย่าง ปากก็พร่ำร้อง อย่า อย่า อย่าทำข้า หลายครั้งที่หนอวาต้องกอดแม่แน่นๆเพราะหล่อนกรีดร้องตลอดคืน แม่หลับไปกี่วันหนอวา หมอกโมเอ่ยขึ้นครั้งแรกในรุ่งเช้าด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง หนอวาสะดุ้งหันมาผละจากสิ่งที่ทำอยู่ในมือ กุลีกุจอประคองแม่ที่พยายามจะลุกขึ้นนั่ง แม่ แม่จ๋าแม่ฟื้นแล้ว ค่อยๆลุกนะจ๊ะ หนอวาประคองให้แม่นั่ง แม่หิวน้ำไหม หนอวาถามพลางรินน้ำจากคนโทใส่ขันใบเล็ก แล้วยื่นให้นาง หมอกโมรับมาดื่มด้วยความกระหาย หนอวา แม่ แม่จ๋า แม่เพิ่งฟื้นนะ อย่าเพิ่งพูดอะไรเลย ดื่มยาหม้อที่แม่หมอสั่งดีกว่า แม่จะได้หายเร็วๆนะ หน่อวารีบพูดขัด หลังจากนั้นยาหม้อก็พร้อมอยู่ในถ้วยเรียบร้อย หมอกโมรับมาถือไว้ นางคลึงถ้วยเบาๆ เงยหน้ามองใบหน้าอันอิดโรยของลูกสาว แล้วนางก็สะท้านใจ หนอวาสมลงไปมาก จากการอดหลับอดนอน เฝ้าคนป่วยเช่นหล่อน หมอกโมเอื้อมมือไปสัมผัสแก้มเบาๆ น้ำตาคลอเบ้า โธ่ ลูกรัก แม่ขอโทษ ทั้งสองโผล่เข้ากอดกัน ปล่อยโฮออกมา หมอกโมลูบไล้เรือนผมดำขลับของหล่อน อย่างทนุถนอม ข้าไม่เป็นอะไรมากหรอก ข้าแค่ไม่ค่อยได้อาบน้ำล้างหน้าน่ะ ไม่ต้องห่วงข้า ห่วงตัวเองดีกว่า ฟื้นมาได้ ข้าขอบคุณเทวดาผีโป่งผีป่า ที่ไม่เอาชีวิตแม่ไปตอนนี้ ข้าดีใจเหลือเกิน หนอวาประคองมือทั้งสองของแม่ แล้วยกขึ้นเทินที่หัวหล่อนอย่างเคารพรักยิ่ง แม่ลูกนั่งมองตากันอย่างลึกซึ้ง อ้าว ฟื้นแล้วเหรอ หมอกโม พ่อบ้านเคมันเดินเข้ามายืนอยู่หน้าประตู หมดเคราะห์หมดโศกไปเสียทีนะ หมอกโมหนอว่า พ่อบ้านโพดพลางทรุดกายลงนั่ง ข้าก็ลุ้นแทบแย่เหมือนกัน เกรงว่ายมบาลจะมาเอาชีวิตไปซะแล้ว เจ้าเนี่ยดวงแข็งไม่ใช่เล่น ข้าขอบใจพ่อบ้านมากเลยจ้ะ ถ้าไม่มีท่านเนี่ย ข้าคงตายอยู่ในป่านั้นแล้ว หมอกโมกล่าว นะหมอกโม ฟื้นแล้วเหรอจ๊ะ ปันซอเดินเข้ามาทัก ข้าได้ยินพ่อหัวเราะเลยเดินเข้ามาดู ข้าดีใจที่เห็นนาฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง คนเฝ้าคงจะโล่งใจแย่เลย ประโยคหลังเขาเอ่ยถึงนอวา พลางส่งสายตาไปทางหล่อน นอวาแสดงสีหน้าไม่ถูกเลยทีเดียว เอาละเป็นเรื่องที่ดี เป็นนิมิตหมายที่ดีของวันนี้จริงๆ ข้าขอตัวละ จะไปดูข้างนอกสักหน่อย สองคนแม่ลูกไม่ต้องเกรงใจข้าหรอกนะ พักได้ตามสบาย จนกว่าจะแข็งแรงดี พ่อบ้านกล่าวเสร็จก็ลุกเดินออกไป เดี๋ยวก่อนจ้ะพ่อบ้าน ข้ารบกวนท่านมาหลายวันเนี่ย แม่ข้าก็ฟื้นแล้ว ข้าคิดว่าข้าควรกลับบ้านเสียทีจ้ะ หนอวากล่าวอย่างเกรงใจ รบกวนอะไร ไม่รบกวนสักนิด ดีซะอีก บ้านเนี้ยไม่เคยมีเด็กหญิงอยู่ในบ้านมาก่อน ข้าใฝ่ฝันว่าอยากได้ลูกสาวมาก อยู่ต่อเถอะ หรือจะอยู่ยาวๆไปเลยก็ได้นะ ว่าไงหมอกโม ข้าจะขอลูกสาวเจ้าให้ลูกชายข้า เจ้าคิดเห็นเป็นเช่นไร ถ้าถามข้า ข้าก็จะตอบว่าข้าก็เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ท่านพูดเช่นกัน นางอายุปูนนี้แล้ว นางควรจะออกเรือนได้แล้วล่ะจ้ะ หมอกโมตอบ แม่ หนอวาร้องเสียงหลง เอาละเอาละ เป็นอันว่าเห็นดีเห็นงามกันทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวข้าว่าง ข้าจะหาเรื่องยามปรึกษาเจ้าอีกทีละกัน พูดจบพ่อบ้านเคมันก็ผละออกไป พร้อมกับบันซอที่เดินหน้าแดงตามออกไปด้วย หนอวามองจนสองคนนั้นลับตา แล้วหันมาทางหมอกโม แม่ไม่ถามข้าสักคำว่าข้าอยากไหม หนอวาหน้างอ โอ้ย ถ้ามัวแต่คอยถามเจ้า คงจะตอนที่ช้างบินได้กระมัง แต่งกับเขาไปเถอะหน้าลูกแม่ เขาเป็นคนดี เขาดูแลบ้านเรามาตลอด เขาไม่เคยทิ้งเราเลยนะ แต่ข้าไม่ได้รักเขานะแม่ หนอวาแย้ง อยู่กันไป เดี๋ยวก็รักกันเองละน่า หมอกโมตอบ แม่ก็พูดแต่คำนี้แหละ แม่ไม่น่าฝืนมาเลย เชอะ หนอวางอน หันหลังกอดอก เอ้า หนังลูกคนนี้ หมอกโมพูดพลางอมยิ้ม เอียงคอส่ายหัวเบาๆ พ่อ ข้ามีอะไรจะปรึกษา เสียงปันซอเคร่งเครียด ข้ามีเวลาให้เจ้าแค่ชั่วเคี้ยวหมากแหลกเท่านั้น เคมันหันมากล่าว แล้วเดินไปนั่งแคร่ตรงลานประชุม เอ้า ว่ามา ปันซอสุดนั่งลงเคียงข้าง ข้าจะขอล่าไอ้สมิงที่ลักพาตัวน้าหมอกโมไปได้หรือไม่ ข้าคิดแน่ใจว่ามันจะกลับมาอีกครั้ง หากสองแม่ลูกกลับไปยังบ้านของตน ปันซอเสนอ ข้าห่วง เคมันพูด ห่วงทั้งสองแม่ลูก แล้วก็ห่วงเจ้า ปันซอ ข้ากลัวว่าเจ้าจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องตึงมือ ถ้ามันจะเสี่ยงถึงชีวิต ข้าก็พร้อมจะพลีชีพ ท่านพ่อ ท่านก็รู้ดีกว่าใคร ข้าไม่รู้ ข้าไม่อาจรู้ เคมันสูดลมหายใจลึก เจ้ารู้จักสมิงตนนั้นใช่ไหม ข้าอาจพูดได้ว่ารู้จักมัน ถ้าเช่นนั้นก็ตามแต่เจ้าเถอะ แต่ให้มีสติทุกขณะจิต และจำคำที่ปู่เจ้าสอนไว้ให้ขึ้นใจ เคมันตบไหล่บันซอหนักแน่น ทั้งสองพยักหน้าให้กัน แล้วเคมันก็เดินผ่าไป ปันซอรู้ดีว่าพ่อไว้ใจเขา และคอยสนับสนุนเขาเต็มที่ ภารกิจครั้งนี้เดิมพันด้วยชะตากรรม เลือดและชีวิต เขาจะไม่ปล่อยให้มันลอยนวลแน่ นอวาลอบกลับไปบ้านของตน หล่อนไปล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ และหยิบชุดใหม่ไปให้หมอกโม แล้วก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อบ้านไหวโยก เหมือนมีบางสิ่งกระโดดขึ้นมาบนชานเรือน หล่อนยกมือกุมอกไว้ ประหนึ่งกลัวว่าหัวใจจะวิ่งแล่นออกจากอก หล่อนค่อยๆพลิกกาย เร้นเข้าไปหลบหลังเสาเรือน กวาดตามองไปด้านนอก เงาดำทับลงช่องประตู เห็นร่างคนชัดเจน ใจกระสับกระส่าย แล้วจู่ๆ เงาดำนั้นก็ทรุดลง เหมือนอาการของคนที่นั่งคุกเข่า ข้ามาขอขมาเจ้า เสียงแหบพร่าดังออกมาจากหน้าประตูบ้าน ได้ยินที่ไหนก็จำได้ ฟ้าฮ่าม เขามาหาหล่อน หนอว่าไม่ได้ตอบสิ่งใดออกไป หล่อนนิ่งอึ้งอยู่นาน จนฟ้าฮ่ามกล่าวมาอีกครั้ง ข้ารู้ว่าสิ่งที่ข้าทำไม่อาจลบล้างด้วยการขอขมาดอก ข้าแค่อยากทำเพื่อไถ่โทษกับเจ้า สู่แม่ของเจ้า ข้ามันปีศาจตัวจริง หากเจ้าอโหสิกรรมให้แก่ข้า ข้าจะขอจากไปแต่โดยดี เสียงเขาแตกพร่าและเกลื่อนก้อนสะอื้น เขายื่นกรวยใบตองที่ใส่ดอกไม้สีขาวตรงทางเข้าประตู หล่อนเห็นแล้วน้ำตาร่วง ยกมือทั้งสองข้างปิดหน้า เพียงเอ่ยวาจาเท่านั้น ข้าจะไป และไม่กลับมาให้เจ้าเห็นอีก ข้าอโหสิกรรมให้เจ้าทุกอย่าง หน่อวาฟื้นไม่ให้เสียงสะอื้น สิ้นเสียงหล่อน ฟ้าฮ่ามก็กล่าวขอบใจแผ่วเบา แล้วกระโจนไปด้านล่าง หน่อวาพุ่งกายตามออกไป เห็นเขาวิ่งสี่ขา แต่กายเขาแนวป่าหายไปไร้ร่องรอย หล่อนร้องไห้อาลัยให้แก่คนรักปีศาจของหล่อน ให้มันจบสิ้นแต่เพียงชาตินี้เถอะ ข้าไม่อาจเจ็บปวดเช่นชาตินี้ได้อีกแล้ว หน่อว่าอธิษฐานในใจ พลันก็ระลึกถึงคำพูดของพระธุดงค์ที่หล่อนเคยไปกราบไหว้ฟังธรรมกับแม่หล่อนเมื่อวัยเยาว์ ท่านได้กล่าวไว้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่จะหลุดจากเราไปทีละสิ่ง ไม่เร็วก็ช้า สัจธรรมเช่นนี้ จะเกิดกับเราทุกคน กล่าวตามความจริงแล้ว ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของเราแน่แท้ สรรพสิ่งล้วนเป็นของมันเช่นนั้นเอง ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง สรรพสิ่งประดามีคือความชั่วคราวที่ดูเหมือนมั่นคงแค่นั้นเอง เจริญพร หล่อนยกมือพนมทั้งน้ำตา ต่อไปนี้การไม่มีเขาคือไม่มีเขาอีกต่อไป ลาก่อนชายผู้ที่ใจทวินหาทุกคืนวัน หนอว่า อีกเสียงดังมาจากข้างล่าง ปันซอเขารีบกุลีกุจอมาประคองหล่อน หนอว่าไร้เส้นแรงจะยืนหยัดกายขึ้นมาได้ หล่อนพิงอกเขาอย่างสิ้นหวัง เขาช้อนตัวหล่อนขึ้นลอยลิ้ว แล้วพาเข้ามาในบ้าน เขามองหล่อนด้วยสายตาอ่อนโยนรักคนปลอบใจ ข้าเห็นหลังมันไวๆ เจ้าแค่บอกมาว่าจะให้ข้าทำเช่นไร ไม่ต้องทำสิ่งใด แค่ปล่อยเขาไป หนอวาตอบ แต่สิ่งที่มันทำกับแม่เจ้าไม่อาจให้อภัย ข้าขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น และข้าขอร้องเจ้า ปันซอ หนอวากุมมือและประสานตาเขา ปันซออ้าปากค้าง เขาผละจากหล่อนออกมายืนหน้าประตู ยกมือข้างหนึ่งกุมศีรษะ ครู่ใหญ่ต่อมาเขาจึงเอ่ยขึ้น ถ้าเช่นนั้นข้าขอออกไปดูให้แน่ใจ ว่ามันไปแล้วจริงๆ โดยไม่ฟังคำพูดอะไรก็ตามที่หนอวาจะขอร้อง ซึ่งหล่อนพูดแน่ เขารีบลงบันไดแล้วทะยานกายเร้นเข้าป่าไป ความเงียบเกิดขึ้นอีกครั้ง หนอวาเป็นห่วงฟ้าฮ่ามเหลือเกิน ถ้าหล่อนจะตามไป คงจะรั้งใจไว้ไม่อยู่ ถ้าไม่ตามก็กลัวสองคนนั้นจะห้ำหั่นกัน จนตายกันไปข้างหนึ่ง ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัว หล่อนตะลึงลุกพรวดพราดไปที่ประตู กำลังจะมองหาหน้าไม้ หรืออะไรสักอย่างติดตัวไป พลัน ห่างตาก็เห็นร่างร่างหนึ่งเดินออกมาจากชายป่า หล่อนหันกลับไป ปันซอเขาเดินด้วยท่วงท่าธรรมดา ไม่มีอาการสิ่งใดที่แสดงให้เห็นถึงอารมณ์ เขาเหลือบมองมาที่หล่อนแล้วขมวดคิ้ว หนอวาเดินไปหาเขาแล้วถามอย่างกระสับกระส่าย ทำไมเจ้า เจอเขาไหม ไม่ ข้าไม่เจอเขา เขาคงไปไกลแสนไกลแล้ว ทำไมเร็วนัก เจ้าเข้าไปได้ไม่นานเท่าไหร่ หนอวาไม่หยุดสงสัย เขาไปแล้วหนอวา แค่นั้น ปันซอเม้มปากเป็นเส้นตรง หล่อนนึกเสียใจที่ไม่ออกไปเจอเขา ฟ้าฮ่าม เมื่อตะกี้ลึกๆแล้ว เขาก็คือชายคนหนึ่งที่หล่อนรัก และปรารถนาจะใช้ชีวิตร่วมกับเขา สิ่งที่เขาได้กลายเป็นนั้น ไม่อาจทำให้ทั้งสองใช้ชีวิตแบบปกติได้ เขาควบคุมมันไม่ได้ และหล่อนเองก็ไม่อาจเสี่ยง จนกระทั่งเขาหวนคืนมาอีกครั้งเพื่อทวงสัญญาต่อหล่อน และเกิดเรื่องขึ้นกับแม่ ทำให้หล่อนเองตัดสินใจได้ว่าต้องปล่อยเขาไปตามยถากรรม โชคชะตาหรืออะไรก็ตามแต่จะกล่าวโทษ ทั้งคู่คงไม่อาจมีวาสนาต่อกันจริงๆ เจ้าเสียใจ ข้ารู้สึกได้ ปันซอพูด ข้าไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้เพื่อเจ้าได้ เส้นทางนี้ไม่อาจย้อนกลับ พาข้าไปหาแม่ที หนอว่ากล่าวได้แค่นั้น หล่อนไปหยิบห่อผ้าแม่แล้วออกเดิน เงียบจนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน ทั้งคู่เดินมาจนถึงหน้าบ้านพ่อบ้านเคมัน หมอกโมกำลังง่วนอยู่กับการก่อฟืนไฟหุงหาอาหาร นางเหลือบตามาเห็นทั้งคู่เดินมาด้วยกัน ก็อดอมยิ้มไม่ได้ แต่สังเกตสีหน้าหนอวาแล้ว ก็ทำให้นางทิ้งงานตรงหน้า ดิ่งมารับลูกสาว เจ้าไม่สบายหรือเปล่า หน้าดูซีดผิดปกติไปมาก นางรีบถาม แม่ ข้าโอเคจ้ะ แค่หน้ามืดนิดหน่อยเท่านั้น สงสัยไม่ได้กินไม่ได้นอนหลายวันติดต่อกัน พักเสียเถอะลูกรัก แม่กำลังทำอาหารที่ลูกชอบ นั่งอยู่นี่แหละ ไม่ต้องตามมาช่วยแม่ในครัวนะ แม่แข็งแรงมากตอนนี้ หมอกโมยิ้มแป้นเอาใจลูกสาว หนอว่าเห็นนางกลับมาปกติเหมือนเดิม ก็รู้สึกสบายใจขึ้นมานิดหน่อย ฝืนยิ้มส่งไป คนเดียวที่เหลืออยู่ทั้งชีวิต คนเดียวที่รักและปกป้องหล่อนเสมอมา แม้ต้องแลกด้วยชีวิตหล่อนก็ยอม แม่คือคนสำคัญคนสุดท้ายของหล่อน หล่อนจะใช้ชีวิตที่เหลือดูแลนาง ขอขอบคุณ บทประพันธ์โดย คุณอักษิพร จากผลงานเรื่อง สมิงร้ายผาเยตอง ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram ชามมี่แจม ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ